สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์จัดส่งตู้และหนังสือพระไตรปิฎกไตรลักษณ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอบรรจุพระไตรปิฎกนะครับของศูนย์เนาะวันนี้ที่ศูนย์นะครับก็จะแนะนำตู้พระไตรปิฎกหลังนึงนะครับ ซึ่งตู้หลังนี้เป็นตู้แบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมู เป็นไม้สักทั้งหลังนะครับ ตู้หลังนี้สำหรับใส่หนังสือ แบบไหนครับ
เก้าสิบเอ็ดเล่มครับ
อ๋อหนังสือเก้าสิบเอ็ดเล่มนะครับหนังสือเก้าสิบเอ็ดเล่มหน้าตาเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวรบกวนช่วยหยิบนิดนึง
นี่จะเป็นตัวอย่างหนังสือเก้าสิบเอ็ดเล่มนะครับ อ่ามูลนิธิ
อ๋ออันนี้คือตัว
มหามงกุฎนะครับ
เก้าสิบเอ็ด เล่มของมหามงกุฎนะครับ ก็คือเป็นหนังสือพระไตรปิฎกชุดใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้คือด้านหน้านะครับปกเป็นปกสีแดงเนาะ
ครับ
มีคนถามมาว่าเปลี่ยนปกได้ปะ เปลี่ยนสีปกได้ไหมไม่ได้เนอะ
โอ้ ไม่ได้ครับเขาพิมพ์ออกมาสีเดียว
มหาจุฬาเป็นแบบนี้ไอ้มหามงกุฎเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นมหามงกุฎ
บางคนอยากได้สีฟ้าอะไรเงี้ยแบบเจอมาหลายเจอเจอลูกค้าหลายท่านสอบถามมาเหมือนกันบอกไม่ได้นะครับ
เคยจะมีแต่ลูกค้าซื้อไปแล้วไปทำเป็นห่อปก
ห่อปกเอง
ก็แนะนำให้ไปตามร้านเครื่องเขียน
อันนี้คือตราของมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ
เขียนอังกฤษ ครับ
เลขเล่มนะครับที่บอกเก้าสิบเอ็ดเล่มนะครับเลขอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากไปดูรีวิวของหนังสือนะก็เข้าไปดูได้นะครับในในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือชุดเก้าสิบเอ็ดเล่มทั้งหมดนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกลับมาดูที่ตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับ ซึ่งตู้หลังนี้นะครับความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรบกวนช่วยวัดเลยครับ
ตู้หลังนี้นะครับ
จากพื้นเลยนะครับ
ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อย เกือบจะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบแปดมันจะมีบวกบวกลบกันนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็หน้ากว้างทางด้านบนครับเท่าไหร่ครับ
ทางด้านบนสุดของตู้นะครับความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรพอดีครับ
หนึ่งเมตรนะครับ
หนึ่งเมตรพอดีครับ
ด้านล่างครับ
ด้านเดี๋ยวผมวัดจากฐานนะครับ อยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเอ็ดครับ
หนึ่งเมตรยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในใกล้ๆให้ดูนะครับ งานของตู้หลังนี้เป็นตู้ไม้สักทั้งหมดเลย
ใช่ครับแล้วก็จุดเด่นจะอยู่ตรงการแกะสลักทางด้านบนนะครับจะมีลวดลาย
อันนี้เป็นงานมือ
ครับเป็นงาน handmade ครับ
อันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็บานจับก็จะเป็นแบบนี้ กุญแจ ด้านล่างจุดสังเกตด้านล่างนะครับคือไม่มีลิ้นชักนะตู้รุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึง ตู้ซีรีส์ใหม่เนี่ยของที่ศูนย์เนี่ยก็คือว่าจะเป็นแบบมีคานไม้ด้านหลังด้วย ซึ่งเขาจะมีเอาไว้เพื่อเพิ่มความแข็งแรง
นี่คือตัวคาน
ซึ่ง ร้านอื่นเขายังไม่มีเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือ
เสริมความแข็งแรงของตู้
นี่คือเอกลักษณ์ของที่ศูนย์เลยนะครับ ก็คือว่า
ครับ
ความแข็งแรงของตู้เนี่ยก็จะคือที่ศูนย์เนี่ยก็คือจะมีการเพิ่มคาน เพื่อให้ตู้เนี่ยมันแบบแข็งแรงไม่แบบไม่ยวบอะไรเงี้ยเพราะถึงจะเป็นไม้แผ่นเนี่ยนะครับ แต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีคานไม้ทางด้านหลังเนี่ยทำให้แบบด้านหลังของตู้เนี่ยเขาแข็งแรงมากขึ้น รับน้ำหนักได้มากขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้คือด้านหลังของตู้นะครับ ตู้หลังนี้เป็นตู้หลังใหญ่นะครับ สูง เมตรแปดสิบเจ็ด
เมตรแปดครับ
นี่นะ แล้วก็ด้านข้างของตู้รบกวนช่วยวัดนิดนึงครับ
ใช่ครับ อ่าอันนี้จะเป็นความยาวความหนานะครับ
ความหนาของตู้
ที่ เกือบสามสิบหกเซนติเมตรครับ
สามสิบหกติดติดเกือบเกือบจะสามสิบหกแล้ว
สามสิบหกเซน ครับ ครับ
ดูใกล้ๆ สามสิบหก
ครับ ความหนา
สามสิบห้าจุดแปด แต่จริงๆพอมันเป็นงานมืออ่ะมันก็แบบจะเหลื่อมเหลื่อมกันนิดนึง
ประมาณ ใช่ครับจะมีความคลาดเคลื่อนใช่เพราะว่าเป็นเป็นงานที่ช่างทำด้วยมือนะครับ
เขาจะแบบไม่ได้ใช้เป็นเป็นแบบมันไม่ใช่ไม้อัดอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แบบไม้ที่เป็นไม้วิทยาศาสตร์อ่ะคือมันจะแบบเป๊ะออกมาแบบเป็นมิลอะไรเงี้ยไม่ได้
ใช่ฮะ อันนี้จะเกิดจากการที่ช่างวัดแล้วก็ทำทีละตู้ออกมา
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโหห่างกันแบบสี่ห้าเซนสองสามเซนอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นแบบ งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สูงเมตรเจ็ดสิบแปดนะครับ
เทียบกับตัวคนเลย
เมื่อเทียบตัวคนนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตู้ที่ มีความสวยงามแล้วก็ สง่างามมากเลยเพราะว่าด้วยความที่เป็นตู้ตู้หลังนี้ต้องบอกว่าเป็นตู้ที่เลียนแบบตู้พระไตรปิฎกแบบรูปทรงโบราณ ก็คือตู้ สมัยก่อน เขาจะ ทำเป็นแบบทรงรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือว่าหน้ากว้างเนี่ยอ่าด้านล่างเนี่ยจะกว้างกว่าทางด้านบนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าข้างล่างเนี่ยจะได้ดูแบบ แข็งแรง
มีความแข็งแรงครับ
ดูแบบฐานมั่นคงอ่ะ
ต้องครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
บางทีเรียกง่ายๆอย่างว่าเป็นทรงเอก็ได้นะครับบางทีลูกค้าก็ถาม
ทรงสี่เหลี่ยมคางหมูหรือว่าทรง A นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งตู้แบบนี้ก็คือว่าเขาจะใส่สำหรับเก้าสิบเอ็ดเล่มได้ได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
เวลาเรียงก็คือเรียงจากข้างบนใช่ไหมครับข้างบนด้านซ้ายมือ
ครับเล่มที่หนึ่ง ต้องครับ คือทางด้านนี้ครับ จะเป็นเล่มที่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็
เล่ม
ว่ากันไป
ไหลไปเรื่อยๆแล้วเวลา
ครับ
เวลาใส่เอ่อตู้พระไตรปิฎกหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยมีอยู่กี่กล่องนะครับ
เอ่อบรรจุภัณฑ์อยู่ที่หกกล่องครับเก้าสิบเอ็ดเล่ม
เก้าสิบเอ็ดเล่มหกกล่อง
ครับ
แล้วก็หนังสือตู้เนี่ยราคาอ่าหนังสือเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ
ราคาหนังสือนะครับสองหมื่นห้าพันบาทครับ
ซึ่งเป็นราคาของมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บวกกับราคาตู้หลังนี้
ครับหนึ่งหมื่นเจ็ด พันห้าร้อย บาท
ถ้าเกิดว่าท่านใด สนใจ จะมารับเอง
ครับแนะนำว่า
เอา ต้องเอาอะไรมารับฮะรถกระบะได้อย่างเดียว
เอ่อเป็นรถกระบะครับเป็นรถกระบะแล้วก็ ที่สำคัญเลยขอให้เตรียมผ้าใบก็เชือกผูกมาด้วย
เชือกมาด้วยเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยกันมัดช่วยกันห่อแหละ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดจะให้ส่งที่ศูนย์ก็ส่งได้อยู่แล้วที่ศูนย์ใช้ใช้ใช้บริษัทอะไรส่งฮะ
ใช่เรา ใช้เป็นบริษัทขนส่งครับขนส่งเอ็กเพรสนะฮะขึ้นอยู่กับจังหวัดอยู่ที่ภาคไหนอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องราคาเดี๋ยวขนส่งเดี๋ยวทางศูนย์เช็คให้ครับ
อ๋อ เขาก็จะตีราคาให้ขึ้นอยู่กับตำบลอำเภอจังหวัดนั้นๆใช้เวลาส่งนี่ถ้าเกิดเป็นแบบอยู่ต่างต่างอำเภอหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาค่าขนส่งประมาณกี่วันครับ
จริงๆแล้วประมาณถ้าเกิดว่าส่งด่วนประมาณสามวันครับแต่ลูกค้าที่ถ้าไม่ได้รีบใช้มากมีกำหนดการที่เรากำลังกำหนดได้เนี่ยจะมีขนส่งที่ส่งไปประมาณเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์ครับ
ถ้าไม่รีบมากนะครับก็จะขึ้นอยู่กับขนส่งนั้นๆด้วยเนาะแต่บางทีก็อย่างเร็วสุดก็คือสามถึงห้าวันสามวันเนี่ยเร็วสุดละตามอำเภอ
ใช่ ใช่ครับ อย่างด่วนที่สุดเลยก็คือสองวันหมายความว่าส่งออกวันนี้พรุ่งนี้ถึงเลย
ก็คืออำเภอเมือง
ใช่ถ้าเป็นอำเภอเมืองหรือว่าภาคอีสานเนี่ยครับเราจะมีขนส่งที่ส่งด่วนด้วย
พวก เขาเร็ว
ใช่คือค่าขนส่งก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับตำบลอำเภอจังหวัดของของลูกค้าด้วย
การใช้งานของลูกค้า
เวลาส่งนะครับเอ่อเวลาเขาจะส่งขึ้นบริษัทขนส่งเนี่ยเขาก็จะต้องตอกห่อห่อตู้ก่อน
ใช่ตั้งแต่เราตอกออกทางขนส่งจะต้องมีการตอกลังตู้ไม้ครับ
แล้วก็มีการตอกลังกันกระแทกให้เรียบร้อย เราก็ค่อยค่อยส่งขึ้นบริษัทขนส่งไป
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือว่าตู้พระไตรปิฎกอีกแบบหนึ่งที่มีอยู่ที่ศูนย์หนังสือไตรลักษณ์นะที่ศูนย์นี่เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดครับห้าโมงเออแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
อ๋อโอเคครับ
เยี่ยมชมกันได้เลย
สำหรับท่านใดนะครับเดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมว่าสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมดูหนังสือพระไตรปิฎกแบบต่างๆนะครับหรือ ตู้พระไตรปิฎกแบบต่างๆจริงๆเราเข้ามาอ่านได้
เข้ามาได้เลยครับ
นอกเหนือจากหนังสือพระไตรปิฎกชุดใหญ่แล้วเราก็ยังมี ชุดที่เป็นแบบฉบับย่อหรืออะไรแบบนี้
มีครับมี
ก็เข้าไปอ่านในศูนย์ได้ที่ศูนย์นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมหนังสือธรรมะมากกว่า สองพัน รายการเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เปิดทุกวันด้วยนะครับโอเคขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ